สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Koonmons Gamer นะฮะ ในเกม pokemon ภาคไฟเลสนะฮะ มาต่อจาก ตอน ไม่ใช่ มาต่อจากตอนที่แล้วเลยนะ ก็ที่ผมเล่นไปก่อนนะ ก็ผมเล่นไปก่อนว่าลืม ไม่ใช่ครับ เป็นอยู่ดีไฟมันก็หายไปนะคะ ก็เลย <laughs> มาต่อกันสภาพแบบนี้นะฮะ โอเค เราก็จะมาย่างให้มันให้กลายเป็น ปลาดาวเผา ลาก่อน <laughs> โอ้ย เรื่อง pokemon ก็ยาวนานไปเรื่อยๆนะ เรื่องวันที่ผมลงคลิปว่า ขอพัก1สัปดาห์มันเป็นวันโกหกนะฮะ เรื่องโกหก สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ วิธีวิ่งเร็วๆก็คือการกดเดินแล้วก็กด B ค้างอะ มันจะวิ่ง ดูของ เวอร์ชันมี2ไม่มี1มีเงินอยู่ 1,000 เยี่ย เดินเลาะนะ ไปหาเก็บเวลกันดีกว่า คือตอนนี้คงไม่ไหว กระบวนการเก็บเวลได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับสะพานแห่งหายนะ รู้ดีข้างหน้ามีอะไรอะ ถึงบอกว่ารู้ดี มาเลย เอาเต่ามาเลยเด้ซินิกาเมนเอามาเลย ไม่กลัว เดี๋ยวย่างให้กลายเป็นเต่าเผาเลย ไอ้หนู ไม่กลัวนะ มาเลย Flaming Bird ปิกาจู สวยอะดู ออกมา ชาเมลอน โอ้โห จุก ไม่มีผลหรอก แค่ติดสถานะนิดเดียวเองนะ เผามัน เจอมาซุปเปอร์พัน นี่ ไม่ตายของเรา ไม่ต้องถามได้มาจากไหนครับซามูไรสองคนนะครับที่อยู่ข้างๆถ้ำนะ ส่งตัวเลยออกมาซินิกาเมะไม่กลัว ซุปเปอร์พัน ดีเฟนส์ป้องกัน ป้องกันเหรอไอ้บ้า อะไรนะ เผามัน ต้องใช้ไม้เด็ดละ ทะลวงก็ วอเตอร์กันเสร็จกัน ธาตุน้ำใช่ไหม พิกาจู ออกมา ทันเดอร์ช็อต เป็นไรพิกาจูนายทำดีแล้ว ออกมา ปล่อยสปอร์เลย สตันสปอร์ <laughs> ติดสตัน ติดสตันละมึง ไม่เป็นไร ลงมาเลย รู้อยู่แล้วว่าตาย ดูพลังฟิวิ่ง งานนี้เลือดขึ้นเยอะ เฮ้ยเวลขึ้นเยอะเลย อะ ชาเมรอน รู้ดีมันต้องเก็บให้ตายไว้ ชาแข็งตัว ตบนี่ ดัตต้า นี่ กระติกนิดเดียวไอ้หนู จำไว้แถวนี้ภัยใหญ่ เวลาชนะเสร็จแล้วเขาก็จะให้โทรศัพท์นะ ไม่รู้มันจะเผื่ออะไรโทรศัพท์ <laughs> ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ขออนุญาตนะ มันอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าเพื่อความเร็วนะฮะ ก็กระตุกอะไรนิดหน่อยก็ขออภัยนะฮะ เราก็จะมาลุยกันแบบยาวๆ นี่ท่าใหม่มาแล้วนะครับ กระจูของเราโหด ถ้าพืชไม่รับผลจากสายฟ้า แล้วก็ติดสถานะไปก่อนแล้วกัน อ๋อถ้าพืชไม่ติด ธาตุไฟนี่แหละ ตึ๊ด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  จะตัวไหนมาสู้อีกล่ะ เผามันไปเลย รออะไร เราเก่งอยู่แล้วนะจะไปแคร์มันทำไม โนมันโนทำไมโนทำไมอ่ะ ทันเดอร์ช็อค ใช่ดินใช้ไม่ได้ ช่วยเก็บจาก รถติดเดียว ลุงนี้น่าจะใช้ไฟเผาตั้งนานนะ โอ้ ดู ตัวนี้เดือดไม่ต่อสู้อย่างระวังมันเราจะติดพิษได้ นั่นไง รอบนี้เตรียมตัวมาดี ไม่ใช่คนละตัว อือหือน็อก แกงล็อกเก็ต นี่ก็มีพิษนะระวังนะมันมีท่าพิษ เราจะทำภารกิจในช่วงนี้ให้เสร็จๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ก็จบพักเพียงไว้แค่นี้นะครับ